เธอฟังฉัน ถ้าสมมุติว่าตั๋วปิ๊กมาบ้านใช่ไหม ตั๋วจะต้องกักตั๋ว 14 วัน พอถึง 14 วันเสร็จปุ๊บ กว่าตั๋วจะได้เข้าบ้าน นี่ ตี้บ้านเฮาเนี่ย เขาแป๋งโรงเรียนไว้แล้วนะ เพื่อต้อนฮับคนตี้กลับมา เธอจะต้องไปอยู่โรงเรียน 14 วัน จริงจังหน่อยนะ จริงจัง
ก็ฝึกงาน14 วันแล้ว14 วันก็จบ
14 ใช่ เธอจะต้องมาแบบ 14 วัน <laughs> พอ 14 วันเสร็จ วันที่ 15เข้ามาหาหลานได้ พอวันที่ 15เข้ามาหาหลานเสร็จปุ๊บ วันที่ 16กลับไปต้องไปกักตัวอีก 14 วัน เพื่อที่จะได้แยกการ แล้ว 14 วันเนี่ย ช่วงกักตัวเนี่ยห้ามอาบน้ำ จริง
บ้าบอ
จริงๆ คือเชื้อโรคมันจะต้องอยู่อยู่ไง คือเชื้อที่ติดตัวต่อมาเนี่ย มันจะต้องอยู่ในคงตัวในตัวเนี่ย 14 วัน
เจโล
ใช่ 14 วันเสร็จเนี่ยห้ามอาบน้ำ ห้ามแปรงฟัน ห้ามกินข้าว เพราะว่าเขาจะต้องกักไว้ 14 วัน เขาจะไปทำอะไรสักอย่างเลย จริง
ห้ามกักตัว10 วันนะ ก็นั่นแหละ นั่นน่ะใช่ไหม อืม10 วันนี่มันใช่เรื่องอย่างอีกอย่างนี้เนี่ย
เอามันจริงจังอะ
โอ้ ได้เลย
เธอเชื่อฉันไหมล่ะ เธอเชื่อฉันไหม
เชื่อ
ว่าด้วยเรื่อง 14 วันจากโควิดนะคะ โควิดมีความร้ายแรงมากทางชีวภาพ
ฉันจะกลับไปทำไมฉันกลับได้14 วันแล้วกลับปุ๊บก็ไปกลับกลับเลย
เออ เอาตัวต้องวางแผนดีๆว่าตัวมาถึง 14 วันตัวจะทำอะไร
ครับ
ตัวต้องวางแผนว่า 14 วันที่ตัวมาตัวจะทำอะไร
ทำอะไร
ทำช่องยูทูบรีวิวการกักตัว14 วัน
<laughs> เออใช่ <laughs> เขาจะต้องรีวิวการกักตัว 14 วัน
รถเมล์ลำปาง
นี่เปิ้นแนะนำนะถ้าสมมติว่าตั๋วอยากมาถึงบ้านแบบทันท่วงทีเลยใช่ไหมคือแบบมาถึงบ้านเลยอย่างเงี้ย ตั๋วจะต้องขับรถจากโคราชมาลำปางในระยะเวลา14วัน ตัวเข้าใจไหม
ไม่งั้นได้
ก็เริ่มจากการที่ตัวสตาร์ทรถพอตัวสตาร์ทรถเสร็จใช่ไหมตัวจะต้องอยู่ในรถ14วันคือตัวจะต้องย่ำลำปางในวันที่14พอดีอะ
ค่าน้ำมันหมื่นกว่า
เอ้ย ตัวจะต้องเหยียบลำปางวันที่14พอดี เป๊ะ จริง เข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจหรือเปล่าวะ
อ๋อเชื่อพี่เชื่อพี่ได้ดีทุกคน ไหนยิ้มหวานสิ อย่าลืมนะถ้าจะมาลำปางกักตัว14วันบนรถไม่ต้องออกไปไหนเลย ทุกอย่างจะต้องคงอยู่น้ำห้ามอาบ จริงจังเลยนะจริงจังจริงจังเลย
ไปสักครั้งพอดี
จริงจัง
มึงกูจะมาทิ้งตรงนี้ได้ไงเหรอ
กรุณาพูดให้สุภาพนะคะสังคังไม่สุภาพค่ะ
ประท้วงรัฐประธาน ท่านประธานที่เขาแพ้ มากินมั่งเลย ไม่